ความจริงที่เราต้องยอมรับก็คือ เราทุกคนจะโดนจัดลำดับในชีวิตใครคนหนึ่งเสมอ เขาจะตัดสินใจเลือกว่าคุณจะเป็นคนสำคัญในชีวิต เป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก หรือคนที่ควรตัดความสัมพันธ์ทิ้ง เวลาจะเป็นตัวคัดกรองผู้คนในชีวิตของกันและกันเสมอ บางคนเป็นเรื่องราวของความทรงจำที่ดี บางคนเป็นความทรงจำที่สร้างบาดแผลให้แก่กัน บางคนจากเราไปด้วยดี แต่บางคนก็หายไปยังไม่เคยบอกลาและไม่รู้สาเหตุ บางคนผูกพันกันตลอดทั้งชีวิตเรา แต่บางคนก็เข้ามาสร้างความทรงจำแค่เพียงช่วงสั้นๆ บางครั้งเขาก็ตัดเราออกจากชีวิต แต่บางทีก็เป็นตัวเราเองที่เลือกที่จะยุติความสัมพันธ์ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกในขอบเขตของตัวเองก็จริง แต่การหยุดมองดูสักนิดว่าสิ่งที่ทำลงไป มันไปสร้างความเจ็บปวดเสียใจให้กับใครมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าใช้แค่สมองคิดมันก็ไม่ผิดที่จะตัดสินใจ แต่ถ้าใช้หัวใจรู้สึก มันก็ต้องมีคนที่เจ็บจนน้ำตาซึม